ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ เอฟ ซี เด้อ
สบาย
ພໍ່ສະບາຍດີ
สบายดี
ມື້ນີ້ຊິເອົາເຂົ້າ ເຂົ້າເປືອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເປືອກສອງສອບເນາະ ເມືອໃຫ້ທາງບ້ານໄວ້ສີກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເປືອກສອງສອບ ແລ້ວກໍນ້ອງໂອນກັບ แม่เอาสบายดีแน่
อ่ะสบายดีก่อน น้องก่อนสบายดีก่อนพี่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 อันอันทางนี่พี่เอาเอาอันมาอยู่ทางหน้าพี่อันมาอยู่ทางหน้าอ้าวสบายดี
เฮ้ เฮ้ทางนี้ทางนี้ เอาเบิ่ง
อ่ะ
โอ้
สวัสดีคร
ยดีใจไปเมื่อไป
ั บ สิได้ไปเด้
ให้พ่อขี่ก่อน
เฮ็ดจะได้ก็เห็นแล้ว
เดี๋ยวเราขี่นำหลัง
สิได้ขี่รถอันแหนน
พอน้องอันสิขับซาเล้งเมือนะพี่น้อง
แน่แน่ โอ้ยไปคันนี้แหละ
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าคือบ่ค่อยเห็นพ่อน้องอันเนาะพ่อน้องอันบ่ค่อยได้เมือเฮ้ยบ่ค่อยบ่ค่อยได้เมือถ่ายคลิปเนาะมีแต่แบบว่าไปตลาดกับแม่เนาะคือมื้อเมือกินพันปลากะ
พ่อไปคนเดียวแม่แม่หยุด
พ่อไปคนเดียวรถคันนั้นเด้พี่น้องใส่ไว้เมือนั่นเนาะใส่ไปขายของหั้นนะพี่น้องไป
ไปกันเลย เอ้า
เพื่อ เอฟ ซี บ่ทันเนาะ เอฟ ซี บางบางท่านเนาะเพิ่นเข้ามาใหม่เนาะเพื่อบ่ทันเห็นเรือนน้องอันเนาะนี่เด้พี่น้องอันนี้เป็นเรือนเนาะเรือนน้องอันแต่ว่าบ่น้องอันบ่ค่อยได้อยู่เพราะว่าน้องอันเมือบ้านมีแต่แม่กับพ่ออยู่เรือนอยู่นอกเนาะพี่น้องแล้วก็น้องโอนก็บางเทื่อก็บางเทื่อก็เมืออยู่บ้านนำกับน้องอันเพราะว่าแม่ไปตลาดเนาะบ่ได้มีไผเบิ่งหั้นนะน้องอันก็เอาน้องนำถ่ายคลิปนำอยู่บ้านพู้นไปตอนนี้เราสิกลับแล้วเนาะไปบ๊ายบายแหน่สิเมือแล้วบ๊ายบายไปเมือเด้อไปน้องโอนปะอันนั้นก็บ่เอาแนวปกขัวไป
ไปตลาด ไปพอ
ไปเมื่อมาฮอดเด้อเนาะพี่น้องน้องอันเอารถไปฝากเนาะเพราะว่าบ่อยากเสียค่าขัวสองคัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
รถคันหนึ่งรถจักรคันหนึ่งก็ห้าพันกีบพี่น้องซาเล้งนี่ก็คือกันเนาะห้าพันกีบเนาะแต่ถ้าสองคันนี่ก็สิบพันพี่น้องแต่ว่าไปกลับคันเดียวก็สิบพันเอาเอาคันเดียวซะ
อันสองพันสาวเนาะ
สองคันไปกลับก็สิซาวพันบ่อยากเสียเงินหลายเที่ยวแต่ว่าคนเนาะพี่น้องเฮามานำซาเล้งเพิ่นก็จะจะบ่เก็บเงินเฮาเนาะเฮาก็ว่าเฮามานำซาเล้งโอ้ยน้องโอนฮ้อนแดดเป็นฮ้อนหอบกันมาอีกแล้วสิว่าแล้ว
เอ๊ะ กันมาอีกแล้ว
มาพี่สิถือถุง
อันสิไปอยู่รถให้พ่อ
ย้านของเหี้ยเบิ่งสิปิดถุงให้
ปิดบ่ได้
ปิดบ่ได้ก็เอาขึ้นแหน่จักหน่อยก็ยังไคไปโลดซะ
สงสายเอาสายนี้มาให้แม่
อ่ะขออภัยเด้อพี่น้องกล้องสิสั่นเนาะ ດຽວນ້ອງອັນຊິໄປຍູ້ລົດຊ່ອຍພໍ່ກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານລົດມັນບໍ່ຂຶ້ນ
ซาเล้งบ่แพ้
ຮ້ອນແດດເປັນແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົວນ້ຳກໍຂຸ່ນເນາະ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ ແຕ່ວ່ານັ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າຝົນມັນຕົກທາງອື່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ນ້ຳເຊຫັ້ນຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດກໍປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ລາວຊິຂຶ້ນເດີ້ບໍ່ ລາວຄືວ່າຖ້າ ໃຫ້ລາວຖ້າຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຊິໄປຍູ້ຊ່ອຍ ບອກລາວຖ້າແມ່ ປ້າພີ່ນ້ອງ ມຶງຢ້ານນີ້ບໍ່ຂຶ້ນເນາະ ຈະໄດ້ກໍບໍ່ຂຶ້ນຈັ່ງແຫຼະ ແຕ່ວ່າ ວ້າວ ບໍ່ຂຶ້ນ ເງິນນຳເຈົ້າ ໄປຈ່າຍ ດຽວໝໍນັ້ນຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດ
อ้าว ไปครับ จับ
ຈ່າຍຄ່າຄົວກ່ອນເນາະ ໄປ
เฮ้ย ฮะ
ໄປ
ไปเลย
ແມ່ຂຶ້ນນຳກັນຕິ ຈັ່ງນັ້ນກໍເອົາອຸ້ມເອົາ ຊິບໍ່ຕົກບໍ່ເພິ່ນ
บ่ตก
ສຸກເອົາ
น้องอ้นสองมือสิสองมือจับสิลูก จับสองมือ จับข้างนั่นพุ่นสองมือ จับจับลูก
ລົດຊາເລັ້ງຄັນນີ້ກໍບໍ່ມີຕາເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວ ດຽວຊິຖ້າສັ່ງອັນນັ້ນມາເນາະ ສັ່ງຕາ
ลูกหอยหอนแดด
ຂ້ອຍ ວ່າຊິສັ່ງເອົາມາໃສ່ ສັ່ງຢູ່ບໍ່
ลูกหอยหอนแดด
ບໍ່ ຊື້ໝໍ້ໄຟ
ตั้งเลย
ປະມານສາມຮ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຕາມັນເປັນ ຕາ
โอ้
ແອລ ອີ ດີ ສາມຮ້ອຍ ແຮງແຮງຫຼາຍຕາຫະ ແຮງສ່ຳ ແຮງກວ່າຕາລົດຂ້ອຍອີກ ຂ້ອຍເບິ່ງຣີວິວຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ
อู้หน้าแดงเหมือนน้องวันตายกัน
ນ້ອງໂອນ ດີໃຈ
หอนแดด
ໄປ ສຸກເມືອເອົາ
เดี๋ยวอยู่พักโฮมก่อน
โอ้ย
ฮ้อน
โอ้ยหอน
แต่คือว่าลงย่างนำกัน มาลงมาย่าง
น้ำมันมันแพงน้ำมันมันแพง
ນ້ຳມັນແພງ
ลิตรเศร้าหาละปะ
ໂອ້ນ ไปลง
ยาไม่ขังว่ามันหอนเหี้ย
ไปลงลง ดีๆ ฮ้ารถมา
ลบทางก่อน
เพิ่นไปได้อยู่ ไปลงไปย่างนำกันไป
เออ
ไปเบิ่ง
ไปเดี๋ยวให้น้องอ้นกับพ่อเมือก่อนเนาะ
จับลูกเอาเอาสองมือจับน้องอ้นจับสองมือ
จับเป็นอยู่อะดิ
จับเป็นอยู่บ่ดิ
ไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปแล้วพอ
ไปได้อยู่หรอ ไปนะไป เมือเฮือนไป แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ยโคตรแดด ฟ้าน้องอ้นตากแดดมา หมวกก็บ่มี ผู้ใดก็บ่ได้มีหมวกบ่ได้ใส่หมวก โอ้แดดเป็นแดดเนาะแต่อีตนความอยากขี่ จอดฮอดแล้ว ลงมา
ว่าขามเซ่มาก
ก้าวขามเซมา
เอาร้อยบ่ได้มืออะ
โอ้ย เอาเขามาฝากเอ้ยเขามาให้อยู่บ้าน
อีอ้น
เอาไว้กินนะติ
อีอ้นเอ้ยสบายดี
สวัสดี โอ้ยโยนฮอนแดดแห้งจนหน้าแดงไป เขาห่มเขาในเฮือน
เป็นแดงเลยหอดแดดไร นี่ยังเขา
จะมาแล้วบ่ใส่แต่กินดับเท้า
ของมากินนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
มันกินดูได้นี่
มาแล้ว
มาเมื่อกี้นี่บ่รู้ว่ามาแต่เหิงเลย
ขี่มาแต่เดี๋ยวว่าเห็นเกิบในเฮีย้เนาะ
โอ
มาวันนี้เกิบให้กี่กูเฮียแล้ว
เอาเขามานับ
ตัวสีดำฮะ
เออแต่เสียดาย
บอลโหลดไปเสียดาย
บ่เห็นนะ
ตัวสีดำ
มันเป็นกลางคืนมันเขาเก็บเอาไปใช่บ่
คู่สามพันบาทนะครับตัวสีดำ
ป้าพี่น้องเอ้ยเกิดบาสุเขียเนาะแต่เสียดาย
เออ
ตั้งแต่บ้านหน้าในมากเขาขี่มา
เฮียแต่เรื่องไหนแต่บ้าน
แต่เขาเก็บเอาเนี่ย
แต่บ้าน
บ้านนี้ประมาณแต่นะ
คุณ น่ะ
แต่เสียดายนะฮะ
เฮียแต่ว่า
เกิบ
คือบ่น้ำค่ะ
ไนกี้เสีย
ยามันเสียเหรอ
ถูเพียอยู่ในนี่ก็ยังนั่งบ่เห็น
ไม่ใช่
อับชูเพียอยู่น้ำทางนี่ยังบ่เห็นก็ย้อนเกิดอยู่ทาง บ่สู้
บักชูเพียอยู่บ้านยังหาบ่เห็น
บ่ ไปหอดบ้านกลับคืนมาบ่เห็นนะ
ข้าวเดียวเสียเลย
กระเสือนละอันเกิบเนาะ คู่ละสองสามพันสิเหลือติ
มันกิ่งเดียวนะ
ไปไปเข้าไปในไปหา
เรียกกิ่งเดียว
เฒ่าไป
อ้าวบ่ได้เขาบ่เก็บ
ไปหาอีแม่ไปแม่พุ้ยไป
เออ
กิ่งเดียวหันสีอันนี้อยู่
เออไปนำเอาหั่น
บ่เก็บเขาเก็บไปดินนะเนาะคือเราเกิดมันงามๆเป็นงามเนาะอัน
อือ เกือบ
มันสิเกิดอันนี้
เก็บไปที่ก่อนแม่แต่บ่เห็น
เกิดงามเขาเก็บ
มาแม่แม่พาเขามาไหนพี่ไปกินน้ำ
เขาเท่ว่า
บ่ได้เข้าซ้ำ
มันเห็น
สิไปเด่นเด้อ
มันเห็นน้ำน้ำบ่อสุกเนี่ยค่ะ
ມາພີ້
อดอดอด
เห็นน้ำน้ำบ่อสุก
ມາເຮືອນເຮົາພີ້
นี่มากินพี่น้ำอยู่พี่ก็
ໄປກິນນ້ຳ ໄປ
เห็นน้ำน้ำบ่อสุก เห็นบ่อสุกกินน้ำ
ພໍงั้นເອົາເຂົ້າມາເນາະ ແບກເຂົ້າໄປໃນ ເອົາມາສອງສອບພີ່ນ້ອງ ມັນເອົາມາຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຊາເລັ້ງເຮົາມັນກະໜັກເນາະ ມັນຂຶ້ນຂົວຍາກນີ້ແຫຼະກໍວ່າ ສອງສອບກໍຍັງບືນເອົາໄປຊະ. ປີໃໝ່ເອີ້ຍ ພວກຢູ່ເຮືອນຫັ້ນອອກເມືອນາເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນແຫຼະ ອາຈອຍ ອາປີອອກເມືອນາເບິດ ບອບบี้ກໍຕາມເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງ ໄປດຳນາບໍ່ທັນມາເນາະ. ເອີຍ ຢ່າເຮັດໄດ້ ຢ່າເຮັດໃສ່ອ້າຍນະເຮີ້ຍ. ອາບນ້ຳເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮ້ອນແຮງ ໂອ້ຍ ກໍເລີຍໃຫ້ອາບນ້ຳຊະເນາະ ແມ່ເພິ່ນໃຫ້ອາບນ້ຳ. ອ້າວ ປຽກເບິດແລ້ວພື້ນເຮືອນນີ້. ບໍ່ໜາວຫວາ ບໍ່ນ້ອງເອິນ ໜາວຢູ່ບໍ່? ໜາວຢູ່ບໍ່ ອ້າຍຖາມ. ຢ່າຢືນເດີ້ ຢ່າຢືນໄດ໋ ຢ່າຢືນໄດ໋ ເຈົ້າຢ່າຢືນໄດ໋ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃສ່ອັນນັ້ນໄດ໋. ເຮີ້ຍ <laughs> ຮ່າ ເຮັດເບິ່ງຫະ ເຊັກດີດເບິ່ງ ເຊັກດີດເບິ່ງ. ບໍ່ສອນດອກພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິມາເຄີຍເດີ້ ຊິມາສຽກຕີນໃສ່. ອ່ະ ຍິ້ມຫວານເບິ່ງ ໃຫ້ຍິ້ມຫວານຊະ. ເອົາ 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 ຜູ້ດີດເພິ່ນຫັ້ນນະ. ໄປ ນ້ອງເອິນອາບນ້ຳກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານດິນເປັນຊາວສາມສິບນາທີພຸ້ນລະນີ້ ຈັ່ງຊິຂຶ້ນນີ້. ອ່າ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນ້ອງເອິນອາບນ້ຳແລ້ວແລ້ວເນາະ. ກິນອີ່ຫຍັງໃຫ້ ເອັຟ ຊີ ເບິ່ງແດ່ ກິນອີ່ຫຍັງ ເຈົ້າກິນອີ່ຫຍັງ? ກິນໂຊເບິ່ງ ໂຊກ້ອງເບິ່ງ. ໂອ້ ແຊບບໍ່? ອື ມາ ອ້າຍກິນນະ.
โดย ໂດຍ ເຫັນຕົວ
อ่ะ แง่ว่าหายจากมาติ นะ อืมหวานเป็นหวานพี่น้องเอ้ยขนมกูนี่สิบ่เจ็บคอวะนี่ แห้งมากเลยเนี่ย แต่กาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แด่พี่น้องน้องอ้นอาบน้ำเด้อเนาะหลังจากที่อาบน้ำมึงอย่า บ๊ายบายเดี๋ยวมึงแน่บ่ทันบอกอ่ะบ๊ายบายซะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อเอาบ๊ายบายแน่ บ๊ายบายพี่น้อง